การยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือ stretching เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นสำหรับการออกกำลังกาย เนื่องจากการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเป็นการเตรียมพร้อมร่างกายวิธีหนึ่ง ซึ่งปลอดภัย ทำได้ง่าย และให้ผลดี แต่คนส่วนใหญ่ยังเข้าใจไม่ถูกต้อง จึงมักทำผิดวิธีจนไม่ได้ผลที่แท้จริง เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องตั้งแต่อายุน้อยๆ ทางโรงเรียนอนุบาลวณลักษณ์จึงปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักการยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่ถูกวิธี ประโยชน์ของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ 1. เพิ่มช่วงการเคลื่อนไหวของข้อต่อ 2. ลดอาการกล้ามเนื้อล้าภายหลังการออกกำลังกาย 3. ป้องกันและลดอันตรายจากการฉีกขาดของกล้ามเนื้อ 4. เป็นการเตรียมความพร้อมของร่างกาย ข้อควรระวัง 1. ไม่ควรออกแรงยืดรุนแรงและรวดเร็ว 2. หลีกเลี่ยงการยืดกล้ามเนื้อที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงเรียนอนุบาลวณลักษณ์นะครับ